สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ วันละข้อทีละข้อโอเค เราอยู่ในปีที่3ปี2025เป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าโอเคซึ่งหมายถึงการป่าวประกาศการครอบครองของพระเจ้าหรือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ที่เราใช้ประจำก็คือกิจการบทที่20ข้อ25เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปี วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษา เราจะดูในโรมบทที่7ข้อ24ถึงบทที่8ข้อ1ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐาน คุณพ่อครับในเวลานี้เราขอใช้เวลานี้กับพ่อขอใช้เวลาถ่อมใจ รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอถ่อมใจรับพระคำขอถ่อมใจที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระทำให้เกิดอิสรภาพ ทำให้เกิดการถูกยกขึ้นไปอีกหนึ่งพระสิริเราขอพระองค์ปลดปล่อยไม้สำคัญปลดปล่อยการอัศจรรย์ผู้ฟังเข้ามาไม่ว่ามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วมีพระคุณและมีพระพรเราเรียกถึงการเคลื่อนไหวการปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าผู้ฟังจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามขอให้สิ่งดีต่างๆเกิดขึ้นทะลักออกมาเนื่องจากเราเชื่อในพระเยซูขอบคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รัก ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าโอเคอย่างที่ผมบอกแล้วหัวข้อของเราก็คือว่าเป็นการครอบครอง ด้วยการเข้าใจกับเรื่องการพิพากษาแล้วก็ข้างขวาข้างบนไม่ใช่หมายถึงข้างขวาข้างบนสีขาวเนี่ยโอเคพูดถึงหัวข้อนี้ที่เราเรียนผ่านมาก็คือว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยโอเคพ้นการพิพากษาแล้วเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาดูในโรมบทที่8ข้อ1เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับบอกว่าเพราะฉะนั้นเห็นหน้าเป็นผลบัดนี้เดี๋ยวนี้ครับไม่มีการปรับโทษแก่ผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้โอเคคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ตรงเนี้ย เป็นหมายถึงคนที่ถูกสร้างใหม่โอเคหมายถึงว่าเนี่ยเมื่อพบคำว่าอยู่ในพระเยซูคริสต์ให้พิจถึงการที่เราบัพติศมาเข้าไป ทุกคนที่บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์บัพติศมาเข้าไปในการตายการถูกฝังการเป็นขึ้นซึ่งหมายถึงการอยู่ในพระเยซูคริสต์สิ่งนี้สอดคล้องกับ2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เห็นปะผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี้เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นทั้งสิ้นนั้นมาจากพระเจ้าพี่น้องที่รักครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ใครก็ตามที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เชื่อในพระเยซูคริสต์บัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์ไม่มีการปรับโทษครับ ซึ่งหมายถึงการปรับโทษให้ตกนรกซึ่งสิ่งที่เราคุยกันก็คือไม่มีการพิพากษาครับใช่ครับทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกเราได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วและสิ่งนี้เป็นจริงไม่ใช่ในอนาคตแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ครับให้เราดูในบริบทเพื่อจะเข้าใจมากขึ้นก่อนหน้านี้นะก็คือบทที่7ข้อ24เปาโลบอกไว้ในข้อ24บอกโอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนที่น่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ เปาโลกำลังพูดถึงสภาพก่อนที่เป็นคริสเตียนก่อนที่เขาจะรู้จักพระเจ้านั้นเขาเนี่ยอยากทำดีแต่ไม่ได้ทำส่วนที่ไม่อยากทำนั้นทำและนั่นเป็นสาเหตุที่เขาถึงขนาดบอกว่าเขาน่าสมเพชครับเพราะว่ารู้ว่าอะไรดีอยากทำแต่ทำไม่ได้แต่สิ่งที่ไม่ดีไม่อยากทำแต่ทำอยู่ในที่สุดเขาถึงพูดและถามว่าใครจะช่วยพ้นจากร่างกายความตายเมื่อเขาพูดอย่างนี้มันหมายถึงว่าร่างกายที่ทำบาปครับเพราะว่าความบาปนำมาซึ่งความตายเนี่ยใครจะช่วยให้เขาพ้นจากจริงๆก็คือกฎของร่างกายความบาปที่อยู่ในร่างกายเนี่ยใครจะช่วยเขาได้และหลังจากนั้นข้อ25ครับ เปาโลตอบว่าขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของพวกเราแปลว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยฮะได้ช่วยให้เราพ้นจากความน่าสมเพชความเวทนาโอเคถ้าเป็นไปได้พี่น้องไปฟังเพลงที่ผมแต่งเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณพระเจ้าได้ช่วยเราให้พ้นจากความเวทนาโอเค เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปดูเองแล้วกันแล้วบอกว่าเนี่ยพระเยซูเนี่ยได้พ้นช่วยเราให้พ้นจากร่างกายความตายหมายถึงกฎแห่งความบาปซึ่งอยู่ในร่างกายโอเคพี่น้องที่รักเมื่อพระเยซูช่วยเราพ้นจากกฎแห่งบาปพระองค์ก็ช่วยเราพ้นจากกฎแห่งความตายครับเพราะว่า ค่าจ้างของความบาปคือความตายดูต่อไปนะขอบคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเห็นยังโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเราพระองค์ได้ช่วยเราให้พ้นจากความน่าสมเพชพระองค์ได้ช่วยเราให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายพระองค์ได้ช่วยเราให้พ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย พี่น้องที่รักดูต่อไปโอเคพระคัมภีร์บอกว่าฉะนั้นนะเปาโลบอกทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอันนี้เปาโลกำลังพูดถึงสภาพก่อนเชื่อพระเจ้าว่าจริงๆในจิตใจของเขาเนี่ยกฎของจิตใจเนี่ยเขารับใช้ธรรมบัญญัติก็คืออยากจะเชื่อฟังอยากจะทำตามธรรมบัญญัติแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังหมายถึงว่ากฎของความบาปในร่างกายในเนื้อหนังที่บาป ข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาปเห็นยัง อันนี้ไม่ได้พูดถึงการเป็นคริสเตียนนะพูดถึงก่อนเป็นคริสเตียนพูดง่ายๆก็คือมีความตั้งใจในจิตใจที่จะรับใช้พระเจ้าทำตามธรรมบัญญัติแต่ทำไม่ได้โอเค แต่ว่าเพราะว่าจริงๆแล้วกฎของเนื้อหนังความบาปที่อยู่ในเนื้อหนังนั้นโอเคมีกำลังมากกว่าแล้วทำให้เปาโลนั้นรับใช้กฎแห่งบาป แต่พี่น้องที่รักเราจำเป็นต้องขอบคุณพระเจ้าโอเคไว้เราค่อยคุยกันแล้วกันแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกเราก็คือว่าจริงๆโรมบทที่8ข้อ2ข้อถัดมาเนี่ยบอกว่า พูดว่า เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย พี่น้องเข้าใจไหมครับก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยเราโอเคอยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตซึ่งทำให้เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายอย่างที่ผมบอกมันมีกฎ3กฎกฎแรกก็คือกฎฝ่ายจิตใจที่อยากทำดีแต่ทำไม่ได้เพราะกฎฝ่ายเนื้อหนังหรือความบาปมีกำลังมากกว่าโอเคแต่คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เขามีกฎอีกกฎหนึ่งคือกฎฝ่ายวิญญาณหรือการอยู่ในพระวิญญาณและการอยู่ในพระวิญญาณนั้นทำให้เราอยู่เหนือกฎของบาปและความตายพูดง่ายๆคือ มันคล้ายๆกับกฎแรงดึงดูดครับ ว่าทุกอย่างจะต้องหล่นลงนั่นนะคือกฎของเนื้อหนังก็คือมีกำลังไม่ว่าปรารถนาจะทำดียังไงก็ทำไม่ได้แต่กฎของ กฎของพระวิญญาณในพระเยซูคริสต์เนี่ยคือกฎแรงหนีศูนย์ที่ทำให้อยู่เหนือกฎแรงดึงดูดแล้วเราเนี่ยแหละครับอยู่ในกฎของพระวิญญาณเรามีกำลังความสามารถอยู่เหนือกฎของความบาปและความตายและสิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากพระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้เราปัจจุบันนี้ผู้เชื่อทุกคนโอเคไม่มีการกล่าวโทษให้ตกนรกอีกต่อไปโอเคผมไม่ได้พูดถึงการที่พระเจ้าตีหรือสอนเราในโลกนี้มีครับแต่การที่จะถูกลงโทษให้ถึงบึงไฟนรกให้ไม่มีครับตราบใดก็ตามที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นตราบใดที่เราเชื่อแบบนี้ความบาปทุกอย่างทุกชนิดทุกแบบได้รับการยกโทษบาปทั้งหมดครับโอเคฉะนั้นนี่เป็นข่าวดีฉะนั้นพี่น้องที่รักครับการที่เราจะสามารถครอบครองดำเนินชีวิตแบบกษัตริย์ในชีวิตได้เราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้ผ่านพ้นจากการพิพากษาไปแล้วเราไม่ต้องถูกพิพากษาให้ตกนรกและนี่เป็นข่าวดีที่เราควรจะป่าวประกาศกับทุกคนโอเค สอนความจริงข้อนี้กับคริสเตียนทุกคนป่าวประกาศกับคนที่ยังไม่เชื่อโดยเฉพาะคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงของเราพี่น้องที่รักครับให้เราดู Love Thailand 111 แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ความหมายคือภายในอีก3ปีคือ2028เนี่ยเราตั้งใจที่จะมีตัวเลข1 3ตัว1แรก ก็คือ มีผู้เชื่อ1ล้านคนตอนนี้เรามีผู้เชื่อ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า 10,000 คน1ที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีผู้เชื่อโอเค100คนเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนในปี2028ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาซึ่งเมื่อเรา เชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเราออกไปป่าวประกาศการครอบครองของพระเจ้าออกป่าวประกาศข่าวดีโดยการที่เรามั่นใจและป่าวประกาศอย่างมั่นใจว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่มีการพิพากษาให้ตกนรกเราได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิต ในที่สุดคนจำนวนมากจะวิ่งเข้ามาครับฉะนั้นพี่น้องที่รักเมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะให้เรามารับมหาสนิทกันมหาสนิทแปลว่าสนิทมากโอเคพระเยซูคริสต์ ถูกเฆี่ยนตีอันเนี้ยเพื่อให้เราหายดีครับโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราทั้งหลายได้รับการรักษาหายผมป่าวประกาศโดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อทุกคนที่ฟังอยู่หายโรคจากทุกโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่ารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรคุณผ่านพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นเพราะพระเยซูได้เจ็บแทนคุณผมป่าวประกาศว่าทุกโรคภัยไข้เจ็บตาบอดหูหนวกเป็นใบ้โรคที่เกิดขึ้นกับทางเดินหายใจโรคที่เกิดขึ้นกับกรรมพันธุ์นอนเป็นผักอยู่จงหายในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ถูกเฆี่ยนตีเพื่อเราหายดีจงหายและเป็นปกติ เขาเลยเห็น <laughs> พูดสิ่งดีเพื่อเรา เขาเลยพูดอะไรครับ อย่างที่ผมบอก พระโลหิตได้ทำให้เราพ้นจากความน่าเวทนาและความสมเพชพระโลหิตได้ทำให้เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายพระโลหิต ทำให้เราอยู่ในกฎของฝ่ายของพระวิญญาณพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีชัยชนะทำให้เราไม่ถูกพิพากษาที่จะต้องตกนรกอีกต่อไปพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ช่วยเราแล้วเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่ปกคลุมแต่ชำระฉะนั้นพี่น้องที่รักครับจงเข้าใจเรื่องนี้แล้วออกไปป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าจงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาและทำให้ประเทศไทยโอเคเห็นประเทศไทยกลับมาหาพระเยซูคริสต์ในรุ่นของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันดูคลิปนี้ด้วยกันในครอบครัวในกลุ่มเซลล์แล้วคุยกันว่าจะเชื่อฟังยังไงโอเคทุกวันเข้ามาฟังและจำเริญขึ้นเราใกล้ถึง 1,000 คลิปแล้วโอเคอยากให้พี่น้องที่อยากจะให้ผมทำเกิน1,000โอเคเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปเขียนและหนุนใจผมโอเคเพื่อเราจะไปต่อไม่รอแล้วแล้วก็สิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานของการส่งผ่านความสัตย์ซื่อเพื่อจะสร้างสาวกที่เชื่อพระเยซูคริสต์ที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกให้ผมเรียนเลยพูดว่าเอาละให้เรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมีคลิปมีลิงก์เพลงนมัสการโอเคเพลงนมัสการบรรเลงไปฟังไปช่วยการสนับสนุนไปฟังเปิดไว้ในบ้านทำให้บรรยากาศดีในนามพระเยซูผมป่าวประกาศถึงสิ่งที่ดีทุกประการครอบครัวของคุณรักพระเจ้าโอเคในเดือน5ซึ่งเป็นเดือนแห่งพระคุณปี55 25ผมป่าวประกาศถึงพระคุณ3เท่า ความโปรดปราน3เท่าเสียงหัวเราะ3เท่าโอเคผมป่าวประกาศถึงคุณอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตผมป่าวประกาศว่าพอดีนั้นไม่ดีพอโอเคคุณจะต้องล้นล้นแล้วผมป่าวประกาศว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากสรรเสริญพระเจ้าเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าโอเคชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมไปเลยวันครับวู้ฮู้อาเมน